และต่อไปเราก็จะมารีวิว Kamen rider Agito Shining form งานเกราะเหล็กกันนะครับ Shining form ก็จะเป็นร่างสุดยอดของอากิโตะเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะของข้างในดูกันดีกว่าครับ รอบนี้ก็จะเป็นคุณโชยจิเหมือนที่เช่นเคยครับ งานนี้ก็จะเป็นงานจุดขยับนะครับ รอบนี้ก็จะหมุนเอวได้ด้วย งานเกราะเหล็กบางทีจุดขยับจะแตกต่างกันแล้วแต่รุ่นนะครับ แต่ก็จะไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู part เขากันดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธของเขานะครับ แล้วก็จะมีเกราะตรงแขน รอบนี้เขาก็จะให้เกราะที่ไหล่มาด้วยนะครับ แล้วก็จะให้เกราะที่ตัวมาเหมือนกันครับ สามารถเปิดข้างหลังได้ซ้ายขวาเลยนะครับ และที่สำคัญครับ ก็ต้องมีเข็มขัดเหมือนเดิมครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ ผมอยากให้ทุกท่านใส่เกราะที่ลำตัวไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่เกราะที่แขนหรือว่าใส่เกราะที่ไหล่ก่อน เกราะที่ไหล่อาจจะแตกหักได้ตอนเรายกแขนขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ใส่เกราะที่ลำตัวไว้ก่อนดีกว่าครับ นี่ก็จะเป็น Kamen rider Agito Shining form งานเกราะเหล็กนะครับ ส่วนรอบหน้าถ้ามีอะไรมาใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกท่านดูทุกชิ้นเลยนะครับ รอบนี้ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าชอบกดถูกใจ ถ้าใช่กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ K-Toy Station ขอลาณที่นี้นะครับ